รับพร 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 ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ <clears throat> สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ติณณัง รัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิฏกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา สัพเพ เต อุปัททวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒกา ธนวัฑฒกา สิริวัฑฒกา ยสวัฑฒกา พลวัฑฒกา วัณณวัฑฒกา สุขวัฑฒกา โหนตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ จะ เตชะสา ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา จะ อายู จะ ชีวสิทธี ภวันตุ เต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสตถี ภวันตุ เต